สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะกับแม่ไผ่ วันนี้แม่ไผ่มีภารกิจที่จะต้องออกไปรับพี่เบิร์ดค่ะ พอดีว่าพี่เบิร์ดจะต้องไปหาคุณหมอฟัน คือพี่เบิร์ดเนี่ยจัดฟันอยู่ที่โรงพยาบาลทันตกรรมในเมืองเลเวนค่ะ ซึ่งเมืองเลเวนเนี่ยก็จะอยู่ไม่ไกลจากบ้านแม่ไผ่มากค่ะ ถ้าขับรถไปก็ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมง แต่ว่าก่อนที่เราจะไปโรงพยาบาล ด้วยวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ ก็เลยจะต้องไปรับพี่เบิร์ดที่โรงเรียนกันก่อนค่ะ แล้วก็ถึงจะพาพี่เบิร์ดไปที่โรงพยาบาล ไว้ยังไงเจอกันอีกทีตอนเจอพี่เบิร์ดนะคะ พี่เบิร์ดมาแล้วค่ะตอนนี้ สวัสดีครับหน่อย <laughs> ฮัลโหล สวัสดีครับหน่อย
Hello.
ฮัลโหล เป็นไงบ้างครับลูกวันนี้
Oh, it's
Good อ๋อ แล้วตอนออกมา secretary ว่ายังไง
it's fine.
Ah, it's fine. So you show your book
Yeah.
to them. อ่ะค่ะ ตอนนี้แม่ไผ่ก็รับมาเจอกับพี่เบิร์ดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะรับไปที่โรงพยาบาลทันตกรรมที่เลเวน Can I see your book um, that I I had to sign to show the secretary? Yeah, okay. พอดีว่าเวลาที่จะมารับนักเรียนที่โรงเรียนมัธยมในเบลเยียมเนี่ยนะคะ ถ้าจะรับช่วงที่ระหว่างที่อยู่ในคาบเรียนนะคะ เราจะต้องมีการเขียนบอกกับคุณครูแล้วก็ secretary ก็คือเจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ตรงเกตตรงทางออกประตูของโรงเรียนนะคะ บอกว่าวันนี้ลูกเราจะมีนัดไปหาหมอฟันช่วงเวลานั้นเวลานี้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คืออะไรลูก
Uh, it's what they wrote.
Uh, what they wrote.
Just a second.
โอเค อันนี้ก็คือเป็นเวลาที่เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือ secretary เขาใส่กลับมาแล้วว่า อ่ะ โอเค อ่ะ ทีนี้ลองเปิดหน้า ลองเปิดหน้าที่ อ่า แบทให้แม่ sign เมื่อเช้านี้หน่อย
Uh,
พอดีว่าเวลาเราเขียนบอกกับทางคุณครูแล้วก็บอกกับทาง secretary เนี่ยนะคะ เราจะต้องเนี่ยค่ะ เขียนว่าอ่าจะต้องมีนัดไปหาหมอฟันวันนี้นะ แล้วก็แม่ไผ่ก็ sign ค่ะ sign ลงไป อันนี้ก็เพื่อโชว์ว่าจะออกมาเนี่ยไม่ได้ออกมาแบบจะโดดเรียนหรือหนีเรียนอะไร เพื่อเป็นการพิสูจว่าโอเค อันเนี้ยจะไปหาหมอฟันจริงๆนะ มีการ sign โดยผู้ปกครองมาเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค so shall we go?
no.
You already ate?
Yeah.
กินอะไรอะลูกโบททำเมื่อเช้านี้อ่าพี่เบิร์ดบอกว่าพี่เบิร์ดกินข้าวแล้ว กินหมดหรือเปล่า
Yeah.
หิวน้ำไหมเอาน้ำไหม
Yeah.
อ่ะโอเค บอกบอกพี่ๆสิบอกว่าเดี๋ยวเจอกันที่เลเวน
Uh, What language?
<laughs> แล้วแต่จะภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้
Uh, I'll see you in Leuven. Bye.
<laughs> พี่เบิร์ดเลือกภาษาอังกฤษค่ะคุณผู้ชมพอดีแม่ไผ่เนี่ยคุยภาษาไทยกับลูก แต่ลูกอะสบายใจมากกว่าที่จะตอบโต้แม่ไผ่เป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าเขาเข้าใจภาษาไทยหมดอะนะคะ ซึ่งแม่ไผ่ไม่มีปัญหาในเรื่องของการที่ลูกจะตอบเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาดัตช์แม่ไผ่ไม่มีปัญหาค่ะบ้านเราฟรีๆค่ะ เราไม่บังคับลูกเรื่องนี้ เดี๋ยววันหนึ่งถ้าสมมุติเขาเลือกที่จะไปใช้ชีวิตที่เมืองไทย ยังไงเขาก็เอาภาษาไทยที่มันอยู่ในเนี้ยของเขาออกมาใช้เอาตัวรอดจนได้ค่ะ โอเค ไปเจอกันอีกทีที่เลเวนค่ะ <laughs> เราก็กำลังจะเดินจาก parking ตรงเซนต์จาคอบเพลนไปที่โรงพยาบาลทันตกรรมนะคะ แม่ชอบจังเลยเวลาได้ไปไหนมาไหนกับลูกชายสองคน แล้วแบทชอบไหม
Yeah.
Yeah. <laughs> How long have you been doing these uh, braces in hospital?
Uh, uh, um,
Two years? Less, less than two years, I think.
it's my, it's only last year I had it.
One year then about.
Yeah, almost.
อืมพี่เบิร์ดก็จัดฟันมาได้ประมาณหนึ่งปีแล้วนะคะ คือกรณีของพี่เบิร์ดเนี่ย เขามีปัญหาตรงที่ว่าเขามีลักษณะของฟันสบลึก แล้วก็ขากรรไกรสั้นเขาก็ตอนนี้เขาใส่ What are you wearing now? It's growth appliance, right?
I don't know.
เขาตอนนี้พี่เบิร์ดเขาใส่เป็น uh, growth appliance ค่ะ ก็คือในเมืองไทยน่าจะเป็นเรียกว่าเครื่องมือขยายขากรรไกรหรือเครื่องมือยืดขากรรไกรประมาณนี้ค่ะเขาใส่อยู่แล้วก็ใส่ growth appliance เสร็จแล้วเขาก็ต้องติดเหล็กทั้งบนทั้งล่างด้วยค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ครบเลยเหล็กบนล่าง ใส่เครื่องมือขยายขากรรไกรที่เราเลือกที่จะมาทำฟันที่โรงพยาบาลทันตกรรมก็เพราะว่าหนึ่งแม่เคยมาทำฟันที่นี่ แล้วก็รู้สึกว่ามันดีมาก ก็คือทำทุกอย่างเสร็จจบครบที่นี่ไม่ต้องส่งต่อไปหมอที่ไหนๆ ถ้าเกิดเป็นไปทำที่เป็น private clinic ใช่ไหมคะ สมมุติเอ่อเขาอยากจะส่งเราไปเอ็กซเรย์หรือส่งเราไปทำฟันแบบว่าทำความสะอาดช่องปากเงี้ยเขาก็ต้องส่งเราไปอีกหมอหนึ่งเงี้ยค่ะ แต่ที่นี่ไม่เลย ที่นี่ก็แค่ทำจบในที่เดียว เพราะว่าเป็นโรงพยาบาลทันตกรรมก็จะมีทุกแผนกอยู่แล้วค่ะ โอเค เราเดินใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ ไปลูกข้ามเลยครับเนี่ยค่ะ เราก็ข้ามถนนมา โอเค ขอบคุณนะคะที่จอดให้ ด้านหน้านี่ก็คือโรงพยาบาลทันตกรรมค่ะ พี่เบิร์ดลูก เดี๋ยวเอาไอ้นี่ก่อนอ่ะแกะสิ ที่นี่ยังจะต้องใส่แมสอยู่นะคะ ขอแม่อันนึงอ่ะพี่เบิร์ดเอาไปอันนึง เวลาที่จะไปหาหมอที่คลินิก หรือว่ามาที่โรงพยาบาลจะต้องใส่แมสอยู่นะ แต่ว่าถ้าเวลาอยู่ข้างนอกเงี้ยค่ะ กฎหมายไม่บังคับให้ใส่แมสแล้วค่ะ โอเค ป่ะ let's go แล้วตอนนี้เราก็หาหมอเสร็จแล้วค่ะ ใช่ไหมลูกพี่เบิร์ด ไหวไหมลูก จามฮัเช่ฮัเช่ตลอดเวลา ตอนนี้เราหาหมอเสร็จแล้วเนาะ
Uh, I don't know.
คุณหมอบอกว่าเอ่อเหงือกที่บวมตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว แล้วก็คุณหมอใส่เขาเรียกอะไรลวด wire ใส่ลวดเอ่อสำหรับฟันล่างเนี่ย
Yeah.
ลงไปแล้ว แล้วก็ใส่ยางล็อกลวดไปด้วย แล้วก็ส่วนฟันบนยังไม่ต้องเปลี่ยนยางค่ะแล้วเดี๋ยวมาหาคุณหมออีกทีอีกสี่สัปดาห์ใช่ไหมครับ
Yeah.
โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเนอะ แดดดีมากเลยอ่ะ ชอบจังเลยอ่ะ แดดดีมาก วันนี้แม่เลือกแบบ full option เลยลูก ล้างทุกอย่างนอกรถใต้รถ แล้วก็เคลือบสี เอ้ย เคลือบรถ ไปไปแล้ว ตอนนี้แม่ไผ่อยู่ที่จุดชมเครื่องบินขึ้นลงที่เบลเยียมค่ะ พามาดูเครื่องบิน วู้ บาย อยากกลับบ้าน คิดถึงบ้าน ค่ะสำหรับภารกิจทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ที่พาพี่เบิร์ดไปหาคุณหมอฟัน แล้วก็ไปทำธุระแวะไปล้างรถไปอะไรต่างๆนานาก็มีประมาณนี้ละค่ะ ชีวิตแม่บ้านเนาะเนาะใช่ไหมชีวิต housewife อย่างแม่ก็เป็นประมาณนี้แหละ
Yeah. Yeah.
ชีวิตก็จะมีแต่ลูกลูกแล้วก็ลูกนะครับ
Yeah.
เพราะฉะนั้นตั้งใจเรียนนะ
Yeah.
เรียนให้เก่งๆ โอเค แล้วก็โตขึ้นให้มีงานทำที่ดี
Yeah. Yeah.
ๆ ช่วยบอกพี่ๆหน่อยบอกพี่ๆครับติดตามหม่ามี้ให้ด้วยนะคะ บอกสิ บอก follow my mommy นะ Could you please follow my mommy?
Yeah.
<laughs>
Please follow. <laughs> Okay, let's go.
ค่ะวัยรุ่นขี้อายเนาะโอเค ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วขอบคุณมากสำหรับทุกการติดตาม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บาย
Uh,